สวัสดีจ้ะพี่น้อง คลิปนี้เราจะพาไปตะลุยเมืองกรุงค่ะ เราจะไปลอนดอนกันจ้า เราสิไปลอนดอนกันจ้ะมื้อนี้ เจนนี่จะไปเยี่ยมคุณพ่อค่ะ เพราะคุณพ่อทำงานที่สถานทูตค่ะ คุณพ่อเป็นท่านทูตนะคะ จริงๆแล้วเจนนี่ไม่เคยเปิดเผยตัวตนเลยนะคะ บ่เคยบอกผู้ใดว่าเจนนี่เป็นลูกท่านทูต
รอรถไฟ
มีมื้อนี้แหละที่เจนนี่มาบอก FC
รถไฟสไตรค์
FC ฮู้แล้วก็อย่าเว้าไปได้จ้า ฮู้แต่เฮานะจ้า รู้แต่เราระหว่างเจนนี่กับ FC นะจ๊ะ ว่าเจนนี่เป็นลูกท่านทูต เอารถไปฝากไว้ค่ะ เฮาจะนั่งรถไฟไปจ้า เพราะว่าเมืองกรุงหารถจอดยากจ้ะพี่น้องค่ะ เฮาก็เลยนั่งรถไฟไปลงที่สถานีรถไฟแพดดิงตันที่ลอนดอนนะคะ เจนนี่บอกดาก้าลองเข้าไปถามผู้ชายเด้อว่าอยู่หม่องใด ซึ่งจริงๆแล้วพวกเฮาก็ฮู้แล้วว่าโรงแรมอยู่ไส แต่ว่าแจ้งให้ดาก้าไปถามผู้บ่าวจั่งซี้นะ นางก็สตอได้ใจคือกันจ้า ผู้บ่าวบอกว่า
ใช่
พู้นออกไปทางพู้น แล้วก็ย่างซอดไปพู้นโลดว่าซั่น เฮาก็จะต่อรถไปอีกหน่อยหนึ่งแป๊บหนึ่ง เพื่อที่ว่าเฮาบ่ได้พักไกลจากสถานทูตนะคะ จะไปนอนโรงแรมที่อยู่ใกล้สถานทูตที่สุดนะคะ ตอนนี้กำลังเดินไปโรงแรมที่บุ๊กไว้นะจ๊ะทุกคนจ๋า ใกล้ๆกับที่ทำงานของท่านคุณพ่อของเจนนี่นี่แหละค่ะ บ่ไกลจากสถานทูตปานใด นี่แหละค่ะ มื้อแลงเฮาสินอนนี่แหละค่ะ เช็คอินที่นี่เลยจ้ะ คืนนี้ โฮเทลนี้นะจ๊ะ หนึ่งคืนนะคะ หลังจากเช็คอินแล้วเฮาก็สิออกไปย่างเล่นจักหน่อยหนึ่ง ไปเซอร์เวย์เบิ่งว่า เอ้ย หนุ่มละอ่อนเมืองกรุงเป็นยังไง เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาอร่อยไหม จั่งซี้นะ เอาของเอาเครื่องไปเก็บแล้วเฮาก็สิไปหาย่างตะมอยข้างนอกจักนิดนึงจ้ะพี่น้องค่ะ ย่างไปพอดีไปเจอมิวเซียมจ้า มิวเซียมสวยๆ เป็นผลิตภัณฑ์อีหยังก็ ผลิตภัณฑ์ว่าซั่น พิพิธภัณฑ์นั่นละ มิวเซียมนั่นละ ชื่อหยังข้อยจำบ่ได้แล้ว ดาก้าลาวบอกข้อยอยู่ แต่ว่าเมมโมรีชิปในสมองข้อยน่ะ สามารถบันทึกได้แค่ 2 นาทีแล้วมันก็ลบไปเลย ถ้าเกิน 2 นาทีแล้วข้อยก็จำหยังบ่ได้แล้ว สิบอกว่าเจ้าของเฒ่าก็บ่แม่นเด้ เพียงแต่ว่าเมมโมรีชิปในสมองข้อยมันสั้นพี่น้องค่ะ มื้อนี้จะถ่ายแต่ข้างนอกค่ะ เฮาบ่เข้าข้างในเพราะว่ามันค่ำแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ เข้ามาถ่ายสถาปัตย์งามๆให้เบิ่ง สถาปัตย์บ้านเขาเจ้าก็งามนี่แหละจ้ะพี่น้องค่ะ แต่เมนซิงจริงๆแล้ว เมนจริงๆแล้วบ่แม่นหยังดอกค่ะ ที่เขามาถ่ายในนี่เพราะว่าหนุ่มๆละอ่อนหลาย ก็เลยพากันย่างเข้ามาถ่ายซื่อๆ เพราะว่านักเรียนเข้ามาเบิ่งมิวเซียม มิวเซิมอิหยังซี้นะ มีกระดูกไดโนเสาร์เป็นพันๆปีอิหยังซี้ ของเก่าๆแก่ๆเป็นพันๆปีสะสมอยู่ในนี่นะ โบสถ์ก็งามๆ เจนนี่ก็ว่าโบสถ์งามเนาะ ดาก้านึกว่า นี่ชมนาง นางก็หมุนหน้าหมุนหลังอยู่ เขาว่ามิวเซียมงาม นี่ล่ะค่ะ หม่องสิมามื้ออื่นค่ะ สถานทูตไทยประจำกรุงลอนดอนนะคะ ที่ทำงานของท่านพ่อของเจนนี่เองจ้า เดี๋ยวมื้ออื่นข้อยค่อยสิมาจ้า เห็นไหมจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมาสวัสดีคุณพ่อแล้วก็จะกลับนะคะ ไปก่อนเด้อจ้า บายบาย